แลนน้ำแลนน้ำ
เดี๋ยวจับดิเฮ้ย อุ้ยเต็มเลย จับดิเฮ้ย กี่อยู่เนี่ย คนแดกดิ
สัตว์เยอะว่ะ
โดนกี่โยข้างหน้า2ตัวเอง
คนแดกไปเรื่อยคนแดกไปไป
ไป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 ลุยลุยลุย
แลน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 
ฆ่ามันจับดิเฮ้ยจับดิคนอ่ะ
สัตว์เหี้ยอัดแม่ง เติมไปเติมไป
เป็นไงเป็นไง
ได้เปล่าได้เปล่า
กูเว้ยไม่ได้
เติมเร็ว
โซนมัน โซนมันไปเรื่อย
เติมไว้
มาแล้ว
โอเคโอเคให้หมดแล้ว
จับดิจับดิ
จะหมดจะหมด
คายหมดคายหมดคายหมดแล้วดันออกไปต่อ
เฮ้ย
เทลเทลเทล
จะหมดจะหมดจะหมด
แก้แมงดาแก้แมงดา ลูกอมเลยกดลูกอมเลยลุ้น
กดลูกข้าม
กดลูกอมเลย
เติมไว้เติมไว้
แมงดาแมงดาไปได้แมงดาด่วน
กูไปดูหินดิ เราจะหมดแล้วลูก
เฮ้ยรู้ตัวนึงขอต่อยหนึ่งทีเจ้าแม่เนี่ย
เฮ้ยคุณล่ำ
เออ
ทำไปทำไป
ดันไปดันไปดันไป อย่าบอกให้อยู่ตรงไหน
ระเบิดระเบิดชิบหาย
เฮ้ยเร็วๆรีบเติม
เติมมาเติมมา
ต่อยตรงมันตรงเร็ว
ไม่ต้องถอยดันตามมาเรื่อย
เฮ้ยมีชูล่านะ
อยู่ตรงช่องแคบอ่ะตรงช่องแคบเห็นป่ะ
ตรงสะพานระวังตรงสะพานอ่ะ
เติมทันเติมทันเติมทัน
ตรงธงโลก
มา
โคตรแหลกเลยสัตว์
ธงกดธงมา
กี่หายไปไหนเนี่ย
ตายโดนระเบิด
ไปไปไป
ชั้นไหนกันอ่ะ
ตรงธง
เฮ้ยใส่ปลาไหลกินไฟนี่หว่าตรงนี้
มาตรงธงออกมาตรงธงมา ทับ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 เร็วเลยไวไว
หมดหมดหมด
เฮ้ยไปเคลียร์โซนเฮ้ยนี่เนี่ยพ่นไปข้างนอก
ระวังระเบิดระวังระเบิด
ไอ้สัตว์
ระเบิดเยอะระเบิดเยอะระวัง
รอตรงนั้นอ่ะรอตรงหน้าธงอ่ะไอ้รอตรงหน้าวาร์ปนั่นอ่ะรอแป๊บนึง เดี๋ยวจะบอกโซนให้
หยุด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 
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยเคลียร์ที่ล่างอีกเลย เฮ้ย
เอ็มวิ่งเข้าไปหิน
แลมโบ้ เฮ้ยรู้
ว่าไปทำโซนชั้นสองนี่ป่า
แป๊บนึง
เอ้า เยอะ
ตั้งก่อนเรา
จับมาจับ
เนี่ยกันตรงนี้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 
เฮ้ยลูกวิ่งอีกแล้วต่อยดิ
วิ่งมาตรงนี้วิ่งมาตรงนี้ตรงที่ผมจับ
ต่อยลูกก่อนดิไอ้ลูกที่พ่นรัวๆเนี่ยต่อยดิ
ปลาไหลปลาไหลแล้วปลาไหลแล้วปลาไหลแล้ว
วิ่งมาตรงนี้
ไอ้ที่ไม่ลงอีก
ยืนนี่ยืนนี่ตรงที่แม็กแลนเนี่ยมาอยู่ตรงที่แม็กแลนเร็ว
เอาขังไว้ หมดจบต่อยด้วย
ลงเมตร
หมดแล้วเร็วๆ
เอาไว้
ตายเหี้ยกว่าจะหมดแม่ยาย ทำแข็ง
แป้เลี้ยวเหนียวเลยคุย
โคตรลุ้นเลย
ไอ้เหี้ยกว่าจะได้หลังนึงไอ้สัส
สัตว์แม่งแบบเก่งแล้วอ่ะ
บอกแล้วถ้าเกิดเราวัด10 นาทีเนี่ยแม่งนี่ยอดแล้วไอ้สัตว์
แล้วแม่งกด
แล้วแม่งกิวใหญ่เทเหี้ย
ขอบคุณเอ
เรามาช่วย
ขอบคุณเอ
พอกูตะโกนบอกหมดดีหมด
เฮ้ยมันต่อแถวพาย่อนรับปั๊บเอ้ยรับคนละ10M เว้ย ต่อแถวเลยต่อแถวเลย